ทักทายสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะ คลิปนี้สาวลาวมีเรื่องสิมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ก็คือเป็นเรื่องราวของอ่าสาวลาวที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วก็มาจบชีวิตอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่แบบบ่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่พี่น้องเนาะ เป็นเรื่องราวของบ่ค่อยดีเนาะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะ เพราะว่าน้องอายุยังน้อยๆพี่น้องเนาะ เรื่องนี้บ่มีข่าวเนาะ บ่มีข่าวจากเอ่อประเทศไทยบ่มีข่าวออกเนาะ เป็นเรื่องที่ว่าดัง ดังมาจากอ่าโซเชียลในแอปต่อเอ่อสีแอปสีฟ้ากับแอปสีดำพี่น้องเนาะ บรรยากาศเนี่ยพี่น้อง น้ำทะเลสวยงาม เอ้ย น้ำพะเยาพะยา เป็นน้ำพะยาที่สวยนิ่ง แต่ว่าก็ซ่อนความอันตราย <laughs> อยู่เนาะพี่น้อง ก็สิมาเล่าให้ฟังเนาะเป็นหยังว่ามีพี่น้อง ที่มาทำงานในประเทศไทยเนาะ บางคนก็มีหลายๆคนล่ะพี่น้องที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จนำแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จนำเนาะ โดยเฉพาะน้องคนนี้เนาะ สิมาเล่าให้ฟังว่าน้องได้อ่ากระโดดน้ำเอ่อกระโดดสะพานเนาะ สะพานหรือว่าขัวนี่ล่ะพี่น้อง ขัวพระปกเกล้าบ่อืมน่าจะเป็นอ่าปิ่น เพราะว่าเมื่อวันที่สี่เดือนเดือนนี้เมื่อต้นเดือนนี้ล่ะพี่น้อง วันที่สี่เนาะ เดือนอ่ามกราหรือว่าเดือนกรกฎทางลาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็เสียใจไปทางยังครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้อง สิมาเว้าสู่ฟังว่าอ่าอันนี้ข้อมูลนี้อ่าสาวลาวก็ได้ข้อมูลมาจากอ่าทาง อ่า ญาติพี่น้องที่เขาโพสต์ลง TikTok เนาะพี่น้อง ลง ลงในแอปสีดำเป็นโซเชียลที่แบบคนลาวให้ความสนใจแรงพี่น้องเรื่องนี้ เพราะว่าน้องอายุยังน้อย อายุแค่ประมาณ สิบเก้า ปีเนาะ กำลัง อ่า วัยทำงาน เด็กน้อยกำลังรุ่นใหม่เนาะพี่น้อง ก็บ่รู้เหตุผลว่าน้อง อ่า เป็นหยังคือจั่งคิดสั้นแล้วก็จบชีวิตเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรื่องราวนี้ก็บ่ค่อย อ่า เพราะว่าเรื่องราวนี้เนาะก็บ่ บ่ บ่รู้ว่า อั่น ครอบครัวเขาบ่ได้เปิดเผยว่าน้องจบชีวิตเรื่องหยังเนาะ แต่ว่ามีการมีหมู่คู่เนาะ เดี๋ยวสิขึ้นภาพให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะว่าบรรยากาศก็นะคะ น้อง น้องจบชีวิตวันที่สี่เนาะ แล้วก็หาศพพ้อก็ประมาณเดือน อ่า วันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดเดือน เดือนนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ้มมาอยู่ที่ อ่า สวนรถไฟเนาะพี่น้อง สวนรถไฟเนาะ ตรงข้ามก็สิเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาเนาะ ก็จะเป็นมีเรือแล่นเนาะพี่น้อง ก็บ่รู้คือกันว่าน้องเขาคิดหยังเนาะ แต่ว่าก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากจากบ้านจากเมืองมา มาหาเงินหาทองเนาะ บางคนก็ได้ดี บางคนก็ อ่า เสียศูนย์ ก็คิดสั้นเนาะพี่น้อง บางคนก็ชีวิตเนาะ คนเราเนาะ เพื่อสิเกิดมาได้เนาะ ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ ก็ชีวิตก็เราก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง ถ้าก็เป็นเรื่องราวที่แบบน่าเศร้าเนาะ แล้วก็เห็นคลิปยามใดก็รู้สึกแบบ เศร้าใจแรงพี่น้อง <laughs> ใจแบบเห็นอันบ่แม่นว่านี่น้ำตาย้อยนำพู้นล่ะ เพราะว่าเอื้อยน้องเขามาทำงานคือกันเนาะ เพราะว่าเอื้อยน้องเขามีกันสามคนน่ะ ที่ว่าเล่าในคลิปเนาะ แล้วก็น้องเขาก็เว้าว่าน้องเขานั้นมา อ่า โหลดตึกเนาะ เขาบ่ให้มีภาพออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า เราก็จะขอ ขอสงวนสิทธิ์เนาะ เพราะว่าก็สิมีภาพบ่ดีเนาะ ก็สิบ่ขอ อั่น ก็แค่เล่าให้ฟังเนาะว่า เป็นเรื่องราวที่บ่ค่อย บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าน้องคนนี้ก็เห็นว่าโพสต์ลงเฟซอยู่ อั่น แบบว่าเล่าไปนำก็สิให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะจ้ะเนาะ เนาะ นี่บรรยากาศนี่แหละ ขัวหม้องนี้เนาะ น่าจะเป็นขัว อั่น พระ พระปกเกล้า อันนี้จะเป็นขัวพระปิ่นเกล้าเนาะ สมเด็จพระปิ่นเกล้า หม้อง หม้องที่น้องกระโดดน่าสิเป็น อั่น ขัว อั่น สะพานพระปกเกล้าเนาะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าเนาะ น้องเป็นคนสุขุมาเนาะ เป็นคนสุขุมา เป็นแขวงเดียวกันกับ อ่า สุ เมืองสุขุมา แขวงจำปาสักเนาะ แขวงจำปาสัก เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าเนาะ ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ก็เลยเผาไปหยังไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นเรื่องราวที่บ่อยากให้เกิดขึ้น บางคนก็มาสำหรับพี่น้องเนาะ เรื่องการเว้าถึงพูดถึงว่าคนที่เขาคิดสั้นได้คือแบบน่าจะสุดๆแล้วเนาะ คิดว่าเนาะ มานี่ก็ขออนุญาตน้องค่ะได้ขอ อั่น เล่าเรื่องราวเนาะ ให้พี่ให้น้องฟังเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็บ่อยากให้เกิดกับพี่น้องเนาะ ที่มาทำงาน เราอุตส่าห์มาต่างบ้านต่างเมืองมาไกลแล้วเนาะ ก็บ่อยากให้ อยากให้เข้มแข็งเนาะ อยากให้เข้มแข็ง ทุกคนเข้มแข็งเฮ็ดงานเนาะ บางคนก็เจอเรื่องหยังก็บ่รู้ว่าน้องเขาเจอ น่าสิเจอเรื่องที่แบบสุดๆแล้วล่ะพี่น้องเนาะ น้องเขาถึงได้ตัดสินใจกล้าจบชีวิตตัวเองเนาะ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามเนาะพี่น้อง อยู่สวนรถไฟเนาะ มาถ่ายมื้อนี้มากับ อั่น หลานสาวนำ พู้นนางหลานสาวมาแต่ประเทศลาว <laughs> มาช่วงปิดเทอมเนาะ น้องเขามา อั่น หลานสิมาเล่น อั่น พาไปเที่ยวเบิ่งบรรยากาศแถววัดอรุณนำพี่น้อง วัดอรุณเนาะ ไป พามาย่างเล่นแถวรถสวนนี่ก็สิมาท่าเรือ สิไปนั่งไปท่า อ่า น่าจะเป็นท่าอิหยังเกาะ แถววัดโพธิ์เนาะพี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศวัดอรุณเนาะ พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่วัดอรุณเนาะ วัดอรุณก็สิประมาณนี้เนาะ อื้อบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นคลองเข้าไปคลองบางปะกอกน้อย เป็นคลองเนาะ คือบรรยากาศ นี่เป็นคลองบางปะกอกน้อย ปะกอก บางปะกอกน้อย บางปะกอกใหญ่เนาะ อันนี้คือปาก ปากคลองเนาะ ไป บรรยากาศ ไป นี่เป็นท่ารถไฟ เอ้ย สวนรถไฟเนาะพี่น้อง เป็นสวนรถไฟอยู่หลังศิริราช หลังโรงพยาบาลศิริราชเนาะ ไปสองสาวอยู่ไสแล้วบัดนี้ สิพาเพิ่นไปนั่งเรือเล่น ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องนำ ไปสาวๆ ไป สวยมาก ขออันดอกหนึ่ง งามค่ะ ดอกประจำ ดอกลีลาวดีหรือว่าดอกจำปา เป็นดอกไม้ประจำประเทศลาวพี่น้อง ไปสองสาว สิไปเที่ยวไสบัดนี้ ไป <laughs> ไปไปไปบ๊ายบายให้กล้องเนี่ยเอ้ยหลานสาวสองคนนี่ไปไปหาหน้าฝนก่อน หาหน้าฝนแล้วก็เขาจังขี่เรือไปพุ่น ไปพุ่นไปยัง ไปย่าง อ้าว ให้เป็นนางเอกให้ <laughs> สองนางเอกมื้อนี้หลานสาวเป็นอันลูกของน้องสาวแท้ๆพี่น้องหลานสาวแท้ๆเนาะเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยหลังอันบ่ได้มาเฮ็ดงานเลยพี่น้องมาอันเพิ่นมาช่วงปิดเทอมเนาะมาช่วงปิดเทอมพามาย่างเล่นเพราะว่าพ่อแม่เขาก็เฮ็ดงาน <laughs> สาวลาวก็เฮ็ดงานคือกันแต่ว่ามื้อนี้ว่างเนาะก็มาถ่ายคลิปเพราะว่าเฮ็ดคลิปนำก็ได้ถ่ายอ่าชวนก็เลยว่าชวนหลานออกมาเฮ็ดคลิปนำเนาะไปถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสวนรถไฟพี่น้องเออสวนรถไฟหลังนี่เนาะอันนี้ตุ้มเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะมาช่วงอันอันนี้เนาะ